สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
ADR Channel Fresh News ประจำวันที่ 30 สิงหาคม 2565 ค่ะ ดิฉันเด็กหญิงเบญญาภาวมเกต นักเรียนชั้นป .6/1 ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงพิมพ์ประภัส ภักดีพงษ์พนิชนักเรียนชั้นป .6/1 ค่ะ
สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะคะ นายสมยศภูสิงห์ผู้อำนวยการโรงเรียนได้ให้โอวาทนักเรียนที่หน้าเสาธง และตัวแทนโครงงานคุณธรรมสายชั้นป .2 ขยายผลที่หน้าเสาธงค่ะ เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2565 เวลา 8:15 น.นายสมยศภูสิงห์ผู้อำนวยการโรงเรียนได้ให้โอวาทแก่นักเรียนเรื่องกิริยามารยาทการเดินผ่านผู้ใหญ่เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่โรงเรียนเรามีการจัดงานเชิดชูเกียรติแม่ดีเด่นประจำปี 2565 ที่หอประชุมดำรงวิทยาพัฒน์จะมีผู้ใหญ่มากมายมาร่วมงาน ขอให้นักเรียนรักษากิริยามารยาทตามอัตลักษณ์ของเราด้วย และขอย้ำเรื่องความสะอาดอีกครั้งให้นักเรียนทิ้งขยะให้เป็นที่ลงถังขยะ รวมถึงฝากคุณครูให้กำชับนักเรียนในสายชั้นของตนด้วย หลังจากนั้นตัวแทนโครงงานคุณธรรมสายชั้นป .2 ได้ขยายผลโครงงานที่หน้าเสาธงในเรื่องรองเท้าเข้าที่เด็กดีทำได้ โดยตัวแทนนำเสนอได้แก่ เด็กชายธนวัฒน์โพทิพย์ เด็กหญิงปรียาตั้งมั่น เด็กหญิงจินตภาอ้วนศิลา โดยใช้เวลาประมาณ 5 นาที เพื่อทำความเข้าใจขยายผลสู่สายชั้นอื่นๆเพื่อบูรณาการปรับใช้ต่อไป
มารับ โล่เนื่องจากในงานวันแม่นะครับนักเรียนนั่งตรงไหนขยะจะอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดนะครับขอให้พวกเราได้ช่วยกันนะครับฝากคุณครูประจำชั้นด้วยเน้นเรื่องความเป็นระเบียบความสะอาดนะครับวันนี้ให้นักเรียนทุกคนเรียนอย่างมีความสุขครับสวัสดีครับ
นายสมยศ ภูสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมแม่ดีเด่นของโรงเรียน ครูเจ้าของโครงการได้เข้ารับเกียรติบัตรในงานเชิดชูเกียรติแม่ดีเด่นประจำปี 2565 ค่ะ เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม เวลา 9 นาฬิกา นายสมยศ ภูสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ นางรำไพ วามเกต แม่ดีเด่น ซึ่งเป็นแม่ของเด็กหญิงเบญญาภา วามเกต นักเรียนชั้นป 6/1 ประธานสภานักเรียน และเป็นนักข่าวรุ่นเยาว์ของโรงเรียน ADR Channel Flash News และเป็นตัวแทนตอบปัญหาต่างๆของโรงเรียน พร้อมด้วยคุณครูสาวิตรี รังกระโทก คุณครูเจ้าของโครงการเข้ารับเกียรติบัตรจากนายแพทย์จาตุรงค์ เพ็งนรพัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษได้ให้เกียรติมาเป็นประธานมอบเกียรติบัตรในงานเชิดชูเกียรติแม่ดีเด่น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 รวม 4 อำเภอ อำเภอกันทรลักษ์ อำเภอขุนหาญ อำเภอเบญจลักษ์ และอำเภอศรีรัตนะ ซึ่งในครั้งนี้ได้นิมนต์พระมหาสนอง ขันติธโร เจ้าอาวาสวัดสิริวราวาสมาแสดงธรรมเทศนา และนางสาวระพีพันธ์ทองศูนย์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ได้ให้เกียรติมาร่วมงาน รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอที่หอประชุมดำรงวิทยาพัฒน์ โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์
เพื่อที่จะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงเป็นแม่แห่งชาติ และเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันสุดจะหาสิ่งใดมาเปรียบพรรณนาได้
สำหรับวันนี้พวกเรา ADR Channel Flash News ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ